สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Merry Magic นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวไพ่นะคะ ชื่อว่า The Chu Deck นะคะ เป็นรูปแมวสีดำนะคะ ตัวอ้วนกลมนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็ตรงหัวน้องแมวจะมีใบ clover ใบไม้แห่งความโชคดีอยู่ด้วยนะคะ ผู้จัดทำนะคะ ก็คือเป็นน้องที่อยู่ในเพจ Chamay Journey นะคะ อันนี้คือตัว C H A M A Y นะคะ แล้วก็ Journey การเดินทาง J O U R N E Y นะคะ และอันนี้นะคะ ด้านหลังก็เป็นบอกว่าไพ่ The Chu นะคะ ก็มาจากชื่อของน้องแมวนะคะ ก็คือชื่ออาชูนะคะ เป็นแมวดำตัวอ้วนนะคะ เป็นมือวางอันดับหนึ่งที่ช่วยเยียวยาหัวใจนะคะ แล้วก็โฆษณาตัวเองนะคะ ว่าใช้งานผมง่ายมากเลยนะคะ เพียงแค่ตั้งสมาธิแล้วก็หยิบไพ่เลยครับ เรามาดูข้างในกันนะคะ นี่น่ารักมากเลยนะคะ น้องอาชู ไพ่ก็เป็นแบบฝาเปิดนะคะ ด้านในกล่องเป็นแบบนี้นะคะ มีทั้งหมด 50 ใบนะคะ ไพ่พิเศษ 1 ใบ นี่ด้านข้างนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ เป็นหน้าอาชู 3 หน้านะคะ น่ารักเชียวโอเคค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ ใบแรกเป็นใบพิเศษนะคะ เขาก็บอกว่าเป็นรวมดาวคำถามยอดฮิตจากสมรภูมิรบจริง ถามจริง เจ็บจริงนะคะ หัวข้องานปัง หัวข้อโบนัส หัวข้อย้ายงานนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็เป็นคำนำนะคะ เป็นจดหมายรักจากอาชูนั่นเองนะคะ ว่าผมคืออาชูนะคะ แมวดำตัวอ้วนนะคะ ที่จะมาช่วยพี่ๆนะคะ ชาวมนุษย์ออฟฟิศนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่เผชิญปัญหากับความปวดหัวนะคะเขาก็บอกว่าจะช่วยตัดสินใจช่วยปลอบประโลมนะคะเพียงให้พี่ๆเนี่ยก้าวข้ามปัญหาไปด้วยกันนะคะเขาบอกอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันนะคะ เดี๋ยวเรามาเล่น Pick a Card กันนะคะสำหรับคนที่มีโอกาสเข้ามารับชมนะคะ จะถามไพ่ว่าคนที่เข้ามารับชมนะคะ มีโชคไหมคะในช่วงนี้นะคะ มีไพ่ให้ได้ทั้งหมด3กองนะคะ ให้คุณเลือกไพ่ที่รู้สึกชอบ1กองนะคะ แล้วเรา มา ฟังคำทำนายสนุกๆกันจากไพ่นะคะ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคนที่เข้ามารับชมค่ะ ให้น้องอาชูนะคะ ให้น้องอาชูเป็นคนบอกคนที่เข้ามารับชมนะคะ อันนี้กองที่1นะคะ กองที่2นะคะ และกองที่3ค่ะ เรามาเริ่มกับคนที่เลือกกองที่1กันเลยนะคะ ช่วงนี้คนที่เลือกกองที่1มีโชคไหมคะ ชนะแน่นอนนะคะไพ่บอกว่าน้องอาชูบอกว่าคนที่เลือกกองที่1มีโอกาสนะคะ มีโชคในช่วงนี้นะคะ คนที่เลือกกองที่2น้องอาชูบอกว่าไงคะ มีข่าวดีนะคะ คนที่เลือกกองที่2ก็มีโอกาสที่จะมีโชคนะคะในช่วงนี้ คนที่เลือกกองที่3น้องอาชูบอกว่ายังไงบ้างคะ ไม่โอเคนะคะ ได้ empty ว่างเปล่านะคะ น้องอาชูน่าเศร้าอยู่ ช่วงนี้อาจจะยังไม่มีโชคนะคะ ก็สะสมความดีนะคะ ต่อไปข้างหน้าอีกไม่นานก็อาจจะมีโชคได้นะคะ อย่าเพิ่งท้อแท้ค่ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจไพ่ไหนอยากให้รีวิวก็แนะนำมาได้นะคะ ถ้ามีนะคะก็จะนำมารีวิวให้ชมค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ